สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสามร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสำหรับพีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นขุนแผนรายการที่หนึ่งเลยครับผมเนี่ยจะเป็นขุนแผนเนื้อดินนะพี่นะองค์นี้น่าจะเป็นพายคู่หักเดียวหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย นะ ใช่ครับ เป็นพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะเนี่ย ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะ เนี่ย เหมือนเขาจะหักไปหรือเปล่านะพี่นะ นะครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะ นี่ ขุนแผน เนื้อดินนะพี่นะนี่ครับ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญรายการที่สอง เป็นเหรียญหันข้าง หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญครับผม นะครับ เหรียญนี้รายการที่สองแล้วพี่นะ นี่ครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินอ่า ผมมองเป็นรุ่นปืนแตกนะ เป็นรุ่นแบบว่าตัดช่อไม่ไม่ได้ตัดช่อนะได้มาได้มาอย่างนี้เลย เนี่ย องค์เนี้ยรายการที่สามนะพี่นะ นะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่ นะครับ นี่ นะ เนี่ยช่อได้มาแบบนี้เลย นะครับ องค์นี้รายการที่สามครับผม นะครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับผมนี่ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะพี่นะในเหรียญนี้รายการที่สี่ครับผม ครับพระอาจารย์ฟั่น อาจารย์โลครับผม นะครับรุ่นแรกสิทธอ สร้างถวายครับผม นี่ สามละบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็น ปู่ทวดองค์นี้จะเป็น ในหลังหนังสือนะพี่นะ รายการที่ห้า นะครับ นี่ครับในองค์นี้รายการที่ห้าครับผมสามละบาทครับผม ต่อไปเป็นปุหนังรายการที่หกนี่ได้มาแบบนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยแล้วเขาเจาะรูไว้ด้วยนะพี่นะเห็นไหม เจ้าของเดิมเขาเจาะรูไว้แบบนี้เลยสองฝั่งเลย เนี่ย เป็นปุหนังนะพี่นะเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ย นี่ครับ เนี่ย แล้วมาแบบนี้เลยด้านหลังเขาก็ลองอะไรไม่รู้ลองกระดาษหรือลองอะไรนะ เนี่ย เขาใส่ไว้แบบนี้เลยนะพี่นะ คือได้มาแบบนี้เลย เนี่ย นะครับ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยครับผมนี่สามละบาทครับผมรายการที่หกนะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนี่จะเป็นสมเด็จจันเพนหลวงปู่แร่อ่าวัด เชิดสำราญนะชลบุรีป่ะนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะผมเคยเห็นอยู่ นี่จะส่องไม่เห็นแต่ผมแกะ นี่นะครับนี่เป็นสมเด็จแบบนี้นะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะพี่นะ เนี่ย เป็นสมเด็จแบบนี้เลยนะครับ นี่ ดูก่อนว่าออกได้ป่ะ <laughs> แน่นจัด แป๊บหนึ่งนะพี่นะ เอาออกให้ดูครับผม ให้อยู่โอ้โหดูดิ ใส่ไว้จะ ติดแล้วนะพี่นะ อ่าตอนแรกผมว่าจะไม่แกะแกะเลยแล้วกัน เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผม นี่ นี่นะพี่นะ เผื่อพี่ท่านใด หาอยู่เนาะพี่เนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอนะครับผม นี่ สมเด็จจันเพนนะพี่นะ ใส่ไว้จน เนี่ยแห้งเลยนะพี่นะนี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ดครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปดนี่จะเป็นพระกิ่งใช่ไหม ผมเขย่าก่อนไม่ไม่มีกิ่งแล้วเนี่ย เขาเรียกพระมิ่งมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะองค์เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นปีหกสามหรือเปล่านี่นะนี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเห็นสวยดีครับผมเผื่อพี่ท่านใดตามหาเนาะหรือว่าพี่ๆท่านใดชื่นชอบครับผมองค์นี้รายการที่แปดนะสำหรับของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมนี่ นี่เลขโค้ดเจ็ดสองเจ็ดนะเนี่ยเลขโค้ดสวยนะตอกน้ำเลิกด้วยนะครับนี่แล้วก็จะมีพัดยศตรงนี้นะพี่นะ นี่ได้มาแบบนี้เลยครับผมสามร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวรายการที่เก้าครับผม นะครับ เป็นรายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวครับผมสามร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน เป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วง วัดบ้านทวนครับผม นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญอ่ะไม่ใช่เป็นเหรียญเป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อแก้ววัดบวรประชาส ประชาสรรค์นะเผื่อพี่ท่านใดรู้จักเนาะพี่น้องผมได้มาแบบนี้เลยเห็นเนื้อหาเก่าดีครับผม เนี่ย แล้วภาพชัดนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่ หลวงพ่อแก้ว วัดบวรประชาสรรค์นะ ผมก็ยังไม่รู้นะที่ของที่ไหนนะ <laughs> จังหวัดอะไรลอง พี่ลองพิจารณากันดูก่อนนะเผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่ นี่ได้มาแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่สิบสองนี่ห่วงเดิมเขาน่าจะอยู่นี่นะผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะได้มาแบบนี้เลย นี่ห่วงเดิมติด ตลับมา นี่ถ้าเป็นบล็อกวงเดือนหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยมันค่อยได้เจอนะที่เป็นบล็อกแบบนี้ดูเส้นหน้าผากนะพี่นะดูดิ โอ้โห เนี่ยน่าจะเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่นะเนี่ยหลวงปู่แหวน เนี่ย องค์เนี้ยรายการที่สิบสองเนี่ยหลังเป็นหลังพญาครุฑแบบนี้นะ นี่ครับ นี่ นะครับ องค์นี้รายการที่ สิบสองนะพี่นะสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่สิบสาม สมเด็จพิมพ์คะแนน นี่ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สิบสี่ องค์นี้ด้านหลังนี่จะมีเม็ดข้าวสารหินด้วยนะ เนี่ย รายการที่สิบสี่ครับผมนี่ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบสี่นะเลี่ยมบางๆมาแบบนี้ น่าจะเลี่ยมเก่าหรือเปล่านะข้างหลังนี่จะเป็นเม็ดข้าวสารหินแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สิบห้า นี่ นี่ครับพระกิ่งรายการที่สิบห้านะพี่นะ แล้วก็จะมีโค้ดใต้ฐานแบบนี้เลยนี่ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่ สิบห้าครับผมนี่ จะมีเลขโค้ดอยู่นะ นี่ครับนี่ นี่กิ่งยังดังอยู่เลยครับผมนี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนี่ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็น เขาเรียกพระอะไรอะด้านหลังจะมียันแบบเนี้ย เนี่ย เจ้าของก็ใส่ถุงซีลไว้อย่างดีเลยนะเนี่ย เนี่ยถ้าดูเนื้อหา เนี่ย เนื้อหาครับ เนี่ยดูยันเป็นเส้นๆเลยนะเนี่ยเขาปั๊มไว้เนี่ยนะ นะครับ เนี่ย เผื่อพี่ท่านใดรู้จักเนาะพี่เนาะ วันนี้ได้พระแปลกๆมาหลายรายการเลยครับผมเนี่ย ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่ จะเป็นยันแบบนี้นะครับผมลองพิจารณากันดูนะพี่นะ สามร้อยอ่าสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นปิดตาในองค์นี้อุดกิ่งนะพี่นะนี่ องค์นี้อุดกิ่งนี่นี่ เนี่ยเขย่ามีกิ่งนะ รายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ จะเป็นพวก เหมือนคล้ายๆเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ เนี่ย จะเป็นคล้ายๆเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่ นี่ นะครับ เนี่ยเป็นคล้ายๆเนื้อพวกเนื้อผงคุกลักไหมนะ เนี่ยองค์เนี้ยรายการที่สิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะรายการที่สิบแปดครับผม นี่ รายการที่สิบแปดนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าจะเป็นปิดตาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะพี่นะนี่ ปิดตาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกองค์นี้เป็นตะกรุดเงินนะพี่นะเนี่ย องค์นี้รายการที่ สิบเก้านะพี่นะหมายเลขสิบเก้าเป็นปิดตาหลวงพ่อยิด วัดหนองจอกครับผมนี่ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษหรือเปล่านะพี่นะแต่ด้านหลังเขาเป็นยันแบบนี้ผมก็ไม่รู้ที่ที่ไหนนะพี่นะเนี่ยเห็นเนื้อหาเขาเก่าดีได้มาคู่กับองค์นั้นอะ ที่ใส่ถุงซีลเหมือนกันอะเนี่ย ดูเนื้อหาเขานะพี่นะเก่าๆดีครับผมเนี่ยองค์เนี้ยหมายเลขที่ยี่สิบนะพี่นะ เนี่ย แต่ตอนแรกผมหยิบมาผมนึกว่ายี่สิบห้าศตวรรษแต่ด้านหลังไม่ใช่ยันยี่สิบห้าศตวรรษอะผมก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นพระอะไรอะเขาใส่ถุงซีลไว้อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยเนื้อหาเก่าดีครับผมนี่ นี่ครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ ต่อไปเป็นปิดตาไม้แกะรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่ เนี่ยเป็นปิดตาไม้แกะนะพี่นะ นี่ครับ เนี่ย องค์เนี้ยรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ เนี่ย น่าดูเขาแกะสวยๆเลยนะพี่นะ เนี่ยเผื่อพี่ท่านท่านได้รู้ที่นะครับ เจ้าของก็บอกที่มาเหมือนกันนะแต่ผมลืมนะพี่นะ แต่ผมลืมไปแล้วนะพี่นะ เนี่ยองค์เนี้ย มาดูศิลป์ก็รู้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม นะครับ ไม่ได้แกะมาเล่นๆนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูศิลปะการแกะนะครับผมเนี่ยเห็นไหมใบหงใบหู นี่ดูนิ้วนะ เนี่ย นะครับ อืมเป็นไม้นะพี่นะแต่คือความไม้เบามากอะ่ะเนี่ยเบาเลยนะครับผมเนี่ยสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรรายการที่ยี่สิบสองครับผม เป็นเหรียญ หันข้างหลวงพ่อแพร รายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ นี่ครับ หันข้างหลวงพ่อแพรรายการที่ ยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับผม รายการที่ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบสามครับผมสามละบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม องค์นี้ นี่ครับ สามละบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ เป็นปู่ทวด หลังเตารีดครับผมนี่ นี่นะนี่ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้าครับผมสามละบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกครับผมนี่ยี่สิบหกจะเป็น อะไรนะเป็นพระพิมพ์กุศะหลวงปู่เผือกนี่ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกครับผมสามละบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นปู่ทวดวัดพระโครายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ ปู่ทวดวัดพระโค นี่ครับนี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ นี่ครับนี่สามละบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปด นี่ครับนี่สามละบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมสามละบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้รายการที่สามสิบครับผมสามร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากรู้รูปภาพเพิ่มเติมผมก็ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ